ทานทุกครั้งให้ทุกครั้งเสียสละทุกครั้งให้มันหมดจดไป ไม่ต้องตั้งไม่ต้องหวังไม่ต้องปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดตอบแทนมันจะได้เป็นทานที่บริสุทธิ์เป็นทานที่หมดใจ เป็นทานที่หลุดพ้นในตัวมันเอง ก็จะตรงต่อโดยนิพพานอยู่แล้วโดยวิมุตติอยู่แล้วอย่างง่ายดาย มลทินที่มันกองทับถมกันมาในดวงจิตดวงใจเพราะการหลงตั้งเอามาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหลายมันจะได้ลดลาวาศอกลง จีขายไปให้แล้วแล้วไปสละแล้วแล้วไป อย่าสร้างนิสัยเสีย ทำแล้วปรารถนาทำแล้วตั้งเอา อันนี้มันเป็นมลทินซ้อนทานซ้อนการให้ เรียกว่ากรรมซ้อนไม่บริสุทธิ์ไม่หมดจด ไม่ใช่คำสอนในองค์พุทธองค์อรหันต์ ทำแล้วปรารถนาเอาเนี่ย มันเป็นเรื่องของพวกโลภมากพวกความอยากขึ้นหน้าพวกความอยากออกหน้า ให้แล้วก็ยังไม่แล้วแล้วไป ดีไม่ดีก็จะมาเอาคืนทีหลังอีก คิดแล้วคิดอีกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันทำให้นิสัยเสีย มันไม่ใช่การให้ที่บริสุทธิ์หรือหมดจดที่มันจะหลุดพ้นในตัวของมันเอง แต่นั้นบุคคลใดที่สอนในเรื่องของการให้การเสียสละเรื่องของทานบารมี แล้วไปสอนให้คนต้องปรารถนาเอาอย่างนั้นอย่างนี้คาดหวังเอาอย่างนั้นอย่างนี้ เอาสวรรค์มาล่อก็ตามทีเอาสมบัติมาล่อก็ตามทีเอาความร่ำรวยมาล่อก็ตามทีอันนี้มันไม่ใช่คำสอนของพุทธอรหันต์ พวกโลภมาก พวกความอยากขึ้นหน้าความอยากออกหน้า ความอยากขับดันอยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะบริสุทธิ์ไม่ใช่ทานังบริสุทธิ์ทางไม่ใช่ทานที่บริสุทธิ์ จะให้น้อยให้มากก็ไม่บริสุทธิ์ แต่นั่นที่มันจะหมดจดแล้วหลุดพ้นไปด้วยทานน่ะ ก็ให้แล้วแล้วไปเสียสละแล้วแล้วไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง จะข้าวสักเมล็ดหนึ่งจะผลไม้สักหน่วยหนึ่งผลหนึ่งก็ตามที สิ่งละอันพันละน้อยแม้แต่ให้แต่หมูหมากาไก่ให้กับสิงสาราสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อย ให้กับคนที่มีศีลมากมีศีลน้อยหรือไม่มีศีลก็ตามทีให้แล้วแล้วไป ไม่ต้องไปตั้งความปรารถนาเอาอะไรอย่างนี้เป็นทานที่บริสุทธิ์ ในโลกธาตุสังสารวัฏมันจะไม่วุ่นวาย แต่พวกไหนที่ทำเอาทำเอาทำเอาให้แล้วปรารถนาเอาให้แล้วคิดที่จะเอาอันนี้นิสัยเสีย สันดานไม่ดีแล้วผู้ที่สอนเองก็หลับหูหลับตาสอนทำให้คนเสียนิสัย มันทำให้มันคลาดเคลื่อนไปจากความหมดจดและความบริสุทธิ์ทั้งหมดในโลกธาตุสังสารวัฏ แห่งการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมีทั้งหลายสอนให้มันตรง ให้มันตรงทั้งหมดไม่ว่าจะศีลสมาธิสติสมาธิปัญญาก็ไม่ใช่ทำเอา ถ้าทำเอาก็ตัณหาซ้อนหมด กิเลสซ้อนหมดเป็นมลทินซ้อนธรรมตลอดเลย แล้วก็กลายเป็นมานะในธรรมขึ้นมากลายเป็นมานะในสติกลายเป็นมานะในสมาธิ ตบะฌานญาณปัญญาก็มานะซ้อนไปหมดน่ะมันไม่จบไม่สิ้น แล้วก็จะมาทะเลาะกันทีหลังมาอวดเบ่ง อวดวางท่ากันทีหลัง เกิดมาหน้ากันทีหลังกูมีศีลมากกูมีศีลน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทำได้มากทำได้น้อยนี่มันกิเลสมันซ้อนตลอดเวลา ไอ้พวกไหนที่สอนให้ตั้งเอาทำเอาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันสอนให้โลกวิบัติสอนให้สรรพสัตว์วิบัติ สอนให้สรรพสัตว์หลงจมปักกับความเป็นสรรพสัตว์เองมากขึ้นมันไม่ได้จบให้กับสรรพสัตว์แต่นั้นก็ต้องปรับคำสอนใหม่ให้มันตรง และไอ้พวกไหนที่หลงปฏิบัติเอาหลงตั้งเอาหลงทำเอาตั้งแต่สติสมาธิฌานญาณปัญญาเป็นต้นไปก็ให้ปรับเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่เพื่อเอาเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นให้มันวางตัวมันเองคลายตัวมันเองไม่ใช่เอาหลงความหลงตัวมันเองเข้าไปเอาในธรรม จนกลายเป็นกรรมซ้อนธรรมกลายเป็นมานะซ้อนธรรมกลายเป็นกิเลสในธรรมไม่ใช่ ต้องปรับสมัย ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นผู้ที่ล้าหลังต่อพระนิพพานอยู่แล้วจะเป็นผู้ที่ล้าหลังต่อวิมุตติจะเป็นผู้ที่ล้าหลังต่ออริยะในดวงใจ มันจะล้าหลังไปเรื่อยๆพวกที่ทำเอาทำเอาเนี่ย มันเริ่มต้นได้เอาตัณหาเอาอุปาทานไปทำเอาทำเอาเนี่ยรู้ไหมมันอะไร มันกิเลสในธรรมลูก แล้วมันก็มานะไปเรื่อยๆเรียนซะจนใหญ่โตรู้ซะจนมากมายแต่มันไม่วางตัวรู้เอง นะ สติก็ตั้งอยู่อย่างนั้นแหละแต่มันไม่วางในตัวตั้งเองไม่ลดหย่อนไม่ผ่อนไม่คลายในสภาวะจิตเองนะตึงอยู่อย่างนั้น หนักหนืดอยู่อย่างนั้นเหนียวหนืดอยู่อย่างนั้นอันนี้มันมาจากการตั้งเอาทำเอาเท่านั้นมันผิดตั้งแต่เริ่มเลยพอเริ่มมันก็ผิดซะแล้ว นั่นแหละ ทุกอย่างมันหมายถึงการสละมันหมายถึงการปล่อยมันหมายถึงการวางหมายถึงคลายตัวมันเองลูก มันจึงค่อยตรงต่อเนื้อหาพุทธอรหันต์ที่ให้จบเป็นให้ดับเป็นให้วางเป็นจากความเป็นสรรพสัตว์ในตัวมันเอง ไม่ใช่เอา ถ้าเอามันก็หนาไปเรื่อยสิโลภะมันซ้อนทำความอยากมันซ้อนทำความโลภมันซ้อนทำความอยากมันซ้อนจิตความโลภมันซ้อนจิตมันก็หนาไปเรื่อยแหละ มันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแหละเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไหนก็เหมือนกันแหละ ทำเอาทำเอาทำเอาแล้วไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าไอ้ตัวที่ทำเอามันเป็นตัณหาซ้อนทำไปหมด แล้วก็กลายเป็นมานะจัดขึ้นในธรรมกลายเป็นมานะจัดขึ้นในเรื่องของอธิวาสนาบารมีแล้วก็เอาไปแข่งกัน แล้วเมื่อหลงทำเอาแล้วหลงทำผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็ไปสอนชาวบ้านเอาทำเอาอีก มันทำให้ วิบัติไปหมดจากสัจธรรม รูปแบบก็ยังไม่ใช่เลยมันวิบัติไปหมดจากเนื้อหา แล้วก็ติดทั้งธรรมติดทั้งวินัยติดทั้งทานติดทั้งบุญติดทั้งผลแห่งบุญ ติดทั้งกุศลผลแห่งกุศลติดไปหมดเลย เรามีตัณหามีอุปทานมีตัวตนจอมปลอมเข้าไปซ้อนมีส่วนได้ส่วนเสียไปหมดเลย นี่มันเป็นความหลงทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยพอเริ่มมันก็ผิดแล้วเนี่ย เริ่มด้วยตัวเองเป็นผู้เริ่มนี่มันก็อัตตาตัวตนจอมปลอมไปเรียบร้อยแล้ว ก็อนัตตาอนัตตามันไม่ใช่ตรงตัวตนอยู่แล้ว ดังนั้นคำสอนใดๆที่มันต้องเริ่มต้นโดยการให้ไปทำเอาทำเอานะมันผิดต่อพุทธประสงค์ทั้งหมดแหละที่ให้ปลงให้วาง หรือการจบให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะมีบารมีมากมีบารมีน้อยไม่เกี่ยวเจอท่านก็ต้องปลงอย่างเดียว ต้องสรุปลงสู่การปลงการวางในตัวมันเองอย่างเดียวเท่านั้นมันจึงจะจบ ในตัวมันเอง จะบุญมากบุญน้อยวาสนามากวาสนาน้อยก็ไม่เกี่ยว เจอท่านก็ต้องให้ปลงเหมือนกันให้วางเหมือนกันลูกทุกธาตุทุกขันธ์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณไม่ใช่จะมาคอยหลงได้หลงเสียอะไรในบารมีในตัวมันเองไม่ใช่ ปลงเชื้อตัณหานั่นแหละตัวตั้งเอาแหละ นั่นแหละ ไม่ต้องมามุ่งอะไรเพื่ออะไรเพื่อเอาอะไรเพื่อยึดอะไรนะ มันจะได้เรียบมันจะได้ไล่ไปลูก การทะเลาะวิวาททั้งหลายการกระทบกระทั่งทั้งหลายการขัดแย้งทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เอา ถ้าเอามันก็สนองตัณหาสนองอุปทานนี่มันยึดนี่ ศีลสมาธิปัญญาแล้วไปตั้งเอามันก็เรียกว่าไอ้ศีลสนองตัณหาเนี่ยศีลสนองอุปทานเนี่ย มันไม่จบไม่เป็นนี่ ทำทั้งหลายทั้งปวงก็เหมือนกันที่ไปเจริญเอาเจริญเอามันก็จบไม่เป็นทั้งนั้นแหละลูก มันสนองตัณหานี่สนองความโลภสนองความอยากนี่ ให้ปลงให้วางให้คลายในตัวมันเองลูก ไม่ใช่ตรงที่เพื่ออะไรลูกมันจะได้รู้จักวางในตัวมันเองเป็น อะไรนี่ไปฝึกทำเอาหมดสอนก็หลับหูหลับตาสอนให้ทำเอาตลอดเลย เอา ชูชกมาจากไหนแล้วเขาเลิกเป็นกันแล้วชูชกนะ ชูชกก็สำนึกไปตั้งนานแล้วชูชกเนี่ย ชูชกที่ไปเป็นพระเทวทัตเนี่ยสำนึกไปตั้งนานแล้วนะ มันไม่ใช่แล้วสร้างกรรมสร้างเวรมามีแต่เอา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 อะไร หลอกกันเนี่ยเนาะ ทำเอาทำเอาเนี่ยมันหลอกกันเนี่ย เสียนิสัยเราสันดานเสีย มันไม่มีสันดานก็สร้างสันดานขึ้นมาไม่มีนิสัยก็สร้างนิสัยขึ้นมาไม่มีจริตก็สร้างจริตขึ้นมาเพราะไอ้ตัวตั้งเอาทำเอาแหละ มันเลยจบไม่เป็น แต่บ้านเต็มเมืองไม่หมดนะ ให้แล้วก็จะเอาคืนให้แล้วก็จะเอาคืน ไม่ว่าที่ว่าทางไม่ว่าสมบัติพัสถานไม่ว่าสิ่งของนั่นนี่มันให้แบบไหนของมันเนี่ย นั่นแหละเรียกว่าทานไม่บริสุทธิ์ไงลูก การให้ที่มันไม่หมดจดอะไร แต่นั้นไม่ต้องไปตั้งเอาอะไรไม่ต้องไปหวังเอาอะไรของใครหรอก มันไว้ใจไม่ได้เท่านั้นแหละลูก ถ้ามันเกิดเองเป็นเองไม่ต้องไปเรียกร้องเอาอะไรจากใคร ไม่ต้องไปมุ่งหวังเอาอะไรจากใครทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าพระภิกษุสงฆ์ เณรเถรชีทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลาย จำไว้ดีๆไม่ต้องไปตั้งเอาอะไรกับใครหรอกลูก มันไว้ใจอะไรไม่ได้หรอก แต่มันให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจมันเกิดเองเป็นเองมันก็จบแล้วไม่ต้องไปเป็นหนี้เวรหนี้กรรมกันแล้วไปทะเลาะกันทีหลัง ไอ้ผู้ที่ให้แล้วแล้วไปแล้วผู้ที่ให้ก็ให้แล้วแล้วไปในการให้ด้วย ไม่ต้องมาคิดน้อยคิดใหญ่คิดนั่นคิดนี่อะไรให้มันเป็นตัณหาเป็นโมหะเป็นมลทินซ้อนทานบารมี ทุกอย่างนั่นแหละถ้ามันต้องต่อการแล้วแล้วไปเนี่ยมันนิพพานอยู่แล้วได้เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างทุกเรื่อง ให้มันตรงต่อการที่จะวางตัวมันเองหรือว่าปรงตัวมันเองลูกทุกอย่างมันก็หลุดพ้นในตัวมันเองจบในตัวมันเอง ไม่ใช่สิ่งยึดติดนั่นคือสัจธรรมดั้งเดิมแท้